สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ พอดีตอนนี้ปอยกำลังจะใช้งานเครื่องปรินเตอร์ค่ะ ก็เลยมาถ่ายคลิปให้ดูด้วยเลยนะคะ ว่าปกติแล้วเนี่ยปอยใช้โต๊ะทำงานในการทำอะไรบ้างค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นบริเวณโต๊ะทำงานของปอยนะคะ จะอยู่ข้างๆโซฟาแบบนี้ค่ะ อย่างแรกเลยที่ปอยใช้นะคะ ก็คือใช้ในการปริ้นของต่างๆค่ะ เดี๋ยวมาดูที่เครื่องปรินเตอร์ของปอยกันนะคะ นี่ค่ะ เครื่องปรินเตอร์ที่ปอยใช้อยู่ตอนนี้ก็จะเป็นเครื่องของ Epson เป็นรุ่น L3256 นะคะ ตัวนี้ปอยใช้มานานพอสมควรแล้วค่ะ ก็ใช้งานได้ดีไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ตัวนี้ปอยเคยรีวิวไว้แล้วด้วยค่ะ จุดที่ปอยชอบก็คือสามารถสั่งปริ้นจาก iPhone iPad ได้โดยตรงนะคะ หรือว่าจะปริ้นจากคอมก็ได้ค่ะ เดี๋ยวปอยจะลองปริ้นจาก iPhone ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ปริ้นออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้มาดูที่ส่วนอื่นๆของโต๊ะกันบ้างค่ะ นี่ค่ะ หลักๆเลยปอยก็จะใช้โต๊ะทำงานตัวนี้ในการนั่งตัดต่อวิดีโอนะคะ โปรแกรมที่ปอยใช้ก็จะเป็น iMovie ค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยปอยก็จะนั่งทำงานอยู่ตรงนี้เกือบทุกวันเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ปอยเอาหินกระจายกลิ่นของมูจิมาวางไว้ใกล้ๆตรงนี้ด้วยค่ะ ปอยรู้สึกว่าพอเอาวางไว้ใกล้ๆตัวเนี่ยจะได้กลิ่นหอมอ่อนๆกำลังดีนะคะ แล้วก็ตรงนี้ห้อยเป็นที่แขวนหูฟังเอาไว้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมุมประจำของปอยเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นทางด้านขวาของโต๊ะค่ะ นี่ค่ะสำหรับทางด้านขวาก็จะเป็นมุมที่ปอยจัดเอาไว้สำหรับเล่นเกมโดยเฉพาะเลยนะคะ ตอนนี้ปอยเพิ่งจะซื้อ DLC ของเกม Animal Crossing มาเล่นค่ะ ก็เลยเล่นทั้งวันเลยนะคะ ติดมากๆเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่วางด็อกของเครื่องเกม Nintendo Switch OLED นะคะ เชื่อมต่อไปที่หน้าจอค่ะ สำหรับจอมอนิเตอร์ที่ปอยใช้ก็จะเป็นจอ MSI นะคะ เป็นจอสีขาวอันนี้ค่ะ ตัวนี้ปอยเคยรีวิวไปแล้วนะคะ แล้วก็ที่ด้านล่างอันนี้จะเป็นเครื่องเกม Nintendo Switch Lite ค่ะ ปอยก็เอาไว้เล่น Animal Crossing เหมือนกันนะคะ ปอยซื้อมา2แผ่นเลยค่ะ เอาไว้2เครื่องบินหากันได้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นจอยเกม Sailor Moon นะคะ ตรงที่เป็นรูปเต็นท์อันนี้จะเป็นเครื่องชาร์จนาฬิกา Apple Watch ค่ะ แล้วก็ที่เป็นรูปเครื่องเกม Famicom อันนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จจอยเกมนะคะ แล้วก็ที่ปอยเพิ่งจะซื้อเพิ่มเติมมาจะเป็นอันนี้ค่ะ เป็นที่หนีบรางปลั๊กแบบหนีบติดกับโต๊ะนะคะปอยว่าอันนี้ใช้สะดวกดีค่ะ นี่ค่ะ จะหนีบติด รางปลั๊กแบบนี้แน่นหนาดีนะคะ ปกติเนี่ยปอยวางรางปลั๊กไว้บนโต๊ะก็จะชอบเคลื่อนไปเคลื่อนมาค่ะ มีที่หนีบแบบนี้ก็ดีขึ้นเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวที่หนีบอันนี้ก็จะหนีบอยู่กับโต๊ะแบบนี้นะคะ จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ หนีบอยู่กับโต๊ะไม่ต้องเจาะโต๊ะนะคะ อันนี้ปอยใช้แล้วก็ชอบค่ะ ถ้ามีอะแดปเตอร์น่ารักน่ารักเนี่ยก็จะได้วางโชว์ด้วยนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับการใช้โต๊ะทำงานของปอยค่ะ ก็จะมีเอาไว้เล่นเกม ตัดต่อวิดีโอ แล้วก็ใช้ปริ้นงานต่างๆนะคะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ